โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 95 วัดโพธิ์ทองบน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นนทบุรีเขต 2 ห้องเรียนปฐมวัย หน่วยวิทยาศาสตร์น่ารู้โดยครูปวีณา กลิ่นจำปา สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็ยังพบกับบทเรียนออนไลน์กับครูปวีณาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับหน่วยวิทยาศาสตร์น่ารู้ วันนี้คุณครูมี 4 เรื่องให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ เรื่องที่ 1 เสียง สาระที่ควรเรียนรู้นะคะ นั่นก็คือ เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ มีทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และมนุษย์สร้างขึ้นค่ะเด็กๆ เสียงมีทั้งประโยชน์และโทษนะคะ หากเด็กๆจะต้องไปอยู่ในที่ที่มีเสียงดังมากๆ เด็กๆอย่าลืมป้องหูของเราด้วยนะคะ หรือเอาหูฟังมาใส่ เพื่อรักษาสภาพหูให้เราไม่ฟังเสียงดังจนเกินไปค่ะ เรื่องที่ 2 เสียงธรรมชาติ เสียงเกิดขึ้นรอบตัวเราทั้งวัน เสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น เสียงใบไม้ เสียงเสียดสีกันของใบไม้ เสียงลมพัด เสียงน้ำตก เสียงสัตว์ต่างๆร้อง นี่คือเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะเด็กๆ เรื่องที่ 3 เสียงที่เกิดจากคนเป็นผู้กระทำค่ะเด็กๆ เอ๊ะ คนเป็นผู้กระทำเสียงมาจากไหนนะ เราไปเรียนรู้กันค่ะ เสียงจากกระดิ่ง คนเคาะกระดิ่ง เสียงคนตอกตะปู คนเป็นผู้ทำให้เกิดเสียง เสียงเก้าอี้โยกไปโยกมาเอียดอาร์ตเอียดอาร์ต หรือจะเป็นเสียงคนคุยกัน ล้วนเป็นเสียงที่เกิดจากคนทำขึ้นมาทั้งนั้นค่ะเด็กๆ เรื่องที่ 4 เสียงที่ให้ข้อมูลแก่เรา เอ๊ะ เสียงอะไรนะให้ข้อมูลแก่เรา ใครรู้บ้างเอ่ย งั้นเราลองไปดูกันว่าเสียงที่ให้ข้อมูลแก่เราเป็นเสียงอะไรนะ เสียงเกิดขึ้นเมื่อมีบางสิ่งบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวเสียงให้ข้อมูลแก่เรา เช่น เมื่อทารกร้องไห้เราจะทราบว่าเขาหิว กลัว หรือรู้สึกไม่สบาย เมื่อมีคนผิวปาก หรือร้องเพลง เราก็จะรับรู้ได้ว่าเขาผิวปากเป็นเพลง เขาร้องเพลงว่าอะไร ค่ะเด็กๆ ค่ะ วันนี้ก่อนจากกันเด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ